สิบนาทีในรายงานต่อไปนี้ไม่ได้มีภาพประกอบให้แต่เคยมีภาพอยู่ เช่นร้านค้าปลีกในเมืองหลวงของกัมพูชาจะมีลูกกรงแน่นหนา และจะมีการ ปั่นไฟด้วยเครื่องปั่นไฟ เพื่อเปิดทีวี ให้กับ ลูกค้าดูในช่วงวันเสาร์อาทิตย์วันละสองชั่วโมง มีลูกค้าไปนั่งดูที่หน้าร้านค้าประมาณห้าสิบคน ถึงเจ็ดสิบคน รายงานนี้ จากนสมุกดากล่าวว่า พ่อของตนนั่นคือฮุนเซนแต่ฮุนเซนนั้นมีหลายคนเหมือนเหมือนกับนายนวลเจีย ที่เข้ามาอ้างเป็นภูมิพลในหลวงภูมิพลเลือดสีดำ โดยบิดาของตนนั้น ปัจจุบันก็คือ ซึมกิก สมัยที่อยู่กับพระเจ้าเป็นพระนาวาเอกวชิระปฏิปะวณิช เลี้ยงดูนสมุกดาอยู่ พบกับนสมุกดาที่จังหวัดจันทบุรีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเก้าถึงหกสิบ และ ได้เสียเป็นสามีภรรยากัน สถานการณ์ในกัมพูชานั้น คนเลือดสีดำประชาชนฝาหรือคนบ้านั้นพยายามจะเข้าประเทศไทย ทำให้กัมพูชานั้น ถูกคนพวกนี้ควบคุม คือไม่ให้ทำกินอะไรมากมาย อ้างว่าถ้ามีเศรษฐกิจดีตนเองจะไม่มีข้ออ้างในการเข้ามาประเทศไทยในการเข้ามา ปล้นเงินจากฝนหลวง ดังที่กล่าวไว้ ทั้งนี้ลองดู ในประเทศกัมพูชานั้นนิยมรถสามล้อตุ๊กๆของจังหวัดฉะเชิงเทราแปดริ้วซึ่งจะซื้อไป เพื่อรับออเดอร์ซื้อสินค้า จากชาวบ้าน เนื้อที่ของกัมพูชานั้นใหญ่กว่าภาคอีสานเล็กน้อย หรือประมาณห้าร้อยล้านไร่ได้ ของไทย สองพัน กว่ากิโลเมตรบนบก หนึ่งพัน ล้านไร่หายไป กลุ่มดาราที่เวียนมาตรวจสอบเรื่องที่ดินนั้นตั้งแต่ยุคพิสารอัครราชนีที่ดินตำบลดงละคร ตรงนั้น ยกให้เข้าไปว่าถนน จะถูกสับเปลี่ยนกับถนนใหญ่ตั้งแต่ปากนาถึงบางลูกเสือ การแจกจ่ายให้กับบุตรธิดาไปแล้ว ทั้งหมด หนึ่งพัน คน ระยะทาง จากจุดกลางถึงเมืองหลวง ของเขาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลเมตร รถ ตุกๆอัน รถสมอเครื่อง รับออเดอร์วันละสิบราย ทั้งหมดเจ็ดวันเจ็ดสิบหลังคาเรือนของหนึ่งหมู่บ้านในกัมพูชาที่ที่อยู่ติดกับเมืองหลวง ส่วนท่อนที่ติดกับประเทศไทยจะเข้ามาซื้อสินค้าไทยรับออเดอร์เหมือนกัน หน้าที่แต่ละหมู่บ้านนั้นพอๆกับประเทศไทยแต่ประเทศไทยนั้นสองร้อยครอบครัว และกัมพูชาเจ็ดสิบครอบครัว อย่างนี้ เป็นประจำอาหารที่ซื้อ ได้จากเงินฝนหลวงไปนั้นฝนหลวงของไทยนะความชื้นจากน้ำความแข็งความ น้ำค้างในเวลากลางคืน ส่วนประจุไฟฟ้าเกิดจากการเสียดสีกันของอากาศในนวลเจียนำมาอ้าง ก็ไปถ้าเป็นสินค้าจากฝรั่งถ้ามีกินเหลือใช้ก็จะต้องนำเงินมาขาย ดังนั้นเขาจะถูกบังคับให้ใช้เป็นแบรนด์อเมริกาเป็นยุโรปไม่ใช่ไข่เค็มเนื้อเค็ม โคอเมริกันบามัน สินค้ามือสองตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานั้นเป็นสินค้าใหม่แกะกล่องแบรนด์อเมริกาแบรนด์ยุโรปทั้งสิ้น ในการขายนั้นจะนำมาใช้จุนเจือให้กับ คนกัมพูชาคนพม่า หรือคนมุสลิมต่างๆที่เข้ามาในประเทศไทยสองร้อยหกสิบล้านคนในยุคนายนวลเจีย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองกลุ่มเดินขบวน ปะทะกันโดยอ้างเรื่องที่ดินที่เท่ากัน นะบน สองพัน คูณพัน กิโลเมตรบนหกพันไร่อ้างว่ามีสามร้อยสี่สิบ กลุ่มหนึ่งจะล้มเจ้าอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าเจ้ามีฝนประจุไฟฟ้า ล้มไม่ได้ให้อยู่ได้ แต่เมื่อพระเจ้า ช่วงนั้นสอนหนังสือเด็กโรงเรียนวัดพันใจวิทยาคารที่ถูกประกบอยู่ตอนนี้ก็อ้างว่า พอเราบอกว่ากรรมพันธุ์ก็จะถูกยิงตายไป จากตำบลของตัวเองหมดก็จะไปเอาตำบลอื่นเข้ามายิงตายที่สามสิบคนห้าสิบคน เรื่องเงียบ กลุ่มหนึ่งบอกว่าเจ้ามีฝน ไม่ต้องลงให้อยู่ต่ออีกกลุ่มหนึ่งบอกจะให้ลงแต่พอเราบอกว่ามีสองพันคูณพันกิโลเมตรคือสอนหนังสือเราสองมิลเรา แล้วก็ ออกสื่อไปเมื่อเขา เห็นมีที่ดินเขาบอกอ้างั้นต้องยกที่ดินให้กับฝนเพราะฝนจริงๆมันเป็นของกัมพูชาคนกัมพูชาในนวลเจีย เราก็ไม่ได้อีกถ้าให้ยกฝนได้ยกฝนเป็นประชาชนประชาชนให้ยกฝนให้กับพระมหากษัตริย์ เราก็เลยจับนายนวลเจียซึ่งอยู่ในจันทบุรีนั้นหลายคน หน้าตาเหมือนกันและใช้ชื่อเดียวกันและอ้างเป็นผู้คนทั้งหมด ให้เขามาออกทีวีประชวนและ ให้เห็นเลือดสีดำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำให้กลุ่มที่ เอานายนวลเจียมาอ้างมาเป็นพระมหากษัตริย์นั้นตกอับ สองกลุ่ม เลิกที่จะพูดคุยเรื่องการเมืองเศรษฐกิจและขอชุมนุมต่อ บ้านปรปักษ์ หกหลังปรปักษ์คนไทยหกสิบไร่เหลือสามสิบสามไร่ สามสิบห้าไร่ขายที่ดิน ไร่ละห้าแสนใช้เงินเดือนเดือนละหนึ่งหมื่นบาท คือห้าแสนนั้นใช้สี่ปีถึงห้าปีห้าหกสามสิบ ชุมนุมทางการเมืองใหญ่ในกรุงเทพมหานครนั้น สามสิบสามปีถูกแก้ไขพศกลับมาเหลือ หนึ่งปีคือสองพันห้าร้อยห้าสิบหกและสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดในยุคพลเอกประยุทธ์นั้นก็ หลายสมัยอยู่ ถึงแม้จะต่อมาในยุคโควิดซึ่งขอต่ออายุรัฐบาลที่ไม่เลือกตั้ง สองปีสองปีแล้วเว้นเลือกตั้งสี่ปีพอจะสิ้นสี่ปีขอประกาศยุคโควิดเข้ามาอีก สี่ปีสี่ปี กาต่อหกปีนั้นสิบปี ยาวไม่รู้กี่ปี คนไทยไม่ตายไม่เกิด คนทั่วโลก ในยุคที่ตายไม่เกิดกันในช่วง โจรสลัดเข้าเมืองคนถือศีลไม่มีหยุดหลายช่วงทำให้ปัจจุบันยังไม่ได้รับ บรรจุข้าราชการใหม่ เนื่องจากมีคนเกิดในช่วงก่อนหน้านั้นเป็นช่วงๆ เจ ดี วี จะยืดอายุข้าราชการที่จะเกษียณออกไปอีกเป็นหกสิบห้าปี จะไม่รับบรรจุข้าราชการในช่วงนี้คือ สามสี่ ปีที่ผ่านมาและวันทุกวันนี้ก็ยัง อาจจะเป็นปีหน้าหรือปีต่อไป นั่นคือ กัมพูชาไม่ได้เจริญตามภาพที่เอามา มีปัญหา คนเลือดสีดำคนบ้าไม่ยอมให้พัฒนาประเทศอ้างว่าถ้าเป็นเกณฑ์ดีจะไม่มีข้ออ้างในการเข้าประเทศไทยเข้ามาปล้นเงินฝน และ แนวชายแดนนี้อย่าลืมว่าเป็นชายแดนไม่ใช่ที่ตั้งของเมืองหลวงไทย ทรัพย์สินบางอย่างเป็นของไทยบางอย่างเป็นของกัมพูชานั่นคือการตั้งป้อมปราการบนเทือกเขา ภูเขาที่จะใช้เป็นป้อมปราการทางธรรมชาติ เป็นด่านแรกก่อนที่จะใช้กองทัพ ก็ไประวังป้องกันตรวจการอยู่ที่นั่น ในการลากเส้นในข้อตกลงใหม่จากยอดเขาสูงถึงยอดเสาเขาสูงซึ่งต้องมีความหมายทางด้านยุทธศาสตร์ยุทธภูมิในการ ตรวจการชี้เป้า จึงไม่ให้ผู้ใดครอบครองในฝ่ายเดียวให้แบ่งยอดเขานั้นแล้วลากเส้นตรงมา ไม่ลากเส้นเว้าเส้นแหว่ง แบบแบบนั้น ถ้าซูมก็เห็นเส้นตรงแต่ถ้าย่อไปก็เห็นเป็นเส้นโค้งอะไรแบบ ของค่าไฟไอน์สไตน์ ขยายภาพส่วนโค้งออกมาเป็นรูปทำเป็นรูปสามเหลี่ยม แบบนั้นจะเกิดปัญหายุ่งยากและตบตียิงปะทะกันเป็นประจำจึงต้องให้ยอมได้ยอมเสีย แล้วแต่ดวง นะ บางครั้งไทยก็สร้างป้อมปราการบางครั้งกัมพูชาก็สร้างป้อมปราการ ในการตรวจตรา ฝั่งตรงข้าม คือข้าศึกศัตรูราชศัตรูของประเทศ จึงจำเป็นต้องมีข้อยุตินั่นคือลากแล้วต้องได้ตามที่ผ่านมา สถาปัตยกรรมก็ไทยจั่วยอดแหลม บ้านเรือนของไทยจะเป็นอย่างนั้น รวมถึง